ได้ให้ ฝากถึงคุณพ่อกำนันได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ได้ทราบว่าพระคุณเจ้าจากวัดป่านาโพ อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จะได้มา ขอรับบิณฑบาต นำพ่อนำแม่พี่น้อง ช่วง เพิ่นกระจัดเป็นประจำการปฏิบัติธรรม เข้ากรรมเจ็ดมื้อเจ็ดคืน ระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบหก
ปกติก็มาฮอดสี่แยกนี่ก็เลี้ยวขวานี่เด้
จ้า บาทเงินบาทแรกค่ะ
ฉะนั้นพี่น้อง พระคุณเจ้า คุณพระ เป็นบุญเป็นกุศล ของคณะสงฆ์ญาติโยม พี่น้องบ้านเฮาที่ได้ร่วมทำบุญตักบาตรญาติน้ำอ๋อคุณแม่ จ้าคุณแม่ไปใส่บาตรอะไรมีมีปกติรับอยู่
ยกลังเลยค่ะ
โอ้ทุกมื้อนี้คุณแม่มีรถไฟฟ้า
ยกลังเลยลูก จ้ะ
อ่า รถไฟฟ้าขี่มา พรให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนกินข้าวแซ่บนอนหลับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สาธ
สาธุสาธุสาธุเจ้าของห้างตลาด
ุ
อ่าผู้เป็นพ่อค้าแม่ขายอ่าพี่น้องประสงค์เดินทางกลับมาถึง บ้านหน้าบ้านของเฮาญาติโยมก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยเขาด้วยน้ำด้วยกำลังศรัทธา ของ ตาหน้าตู้ในวันที่ เป็นวันที่ ที่ของทางบ้าน เป็นโยมเป็นพี่น้อง มีบุญอะไรเจตนาในร่วมบุญร่วมกุศลจงเป็นผู้มีกำลังกายกำลังใจ มีสุขภาพพลัง
อันนี้ยกใส่กระสอบเลย